แล้วเขาก็เปิดเข้ามา ทีนี้เขาเห็นผู้ชายอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นแฟนของเพื่อน แล้วเขาก็โมโหมากว่าทำไมถึงพาผู้ชายขึ้นมาบนห้องอย่างนี้ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า แล้วเขาก็ลากหนูอะออกไปแล้วก็คือพูดดังมากด่าทอเป็นเสียงดังคือคนรอบห้องตรงนั้นอะออกมาหมดเลยรปภขึ้นมาหมดเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วเขาอะเริ่มแบบลงมือทุบเผา แต่เขาอะเมาใช่ไหมคะหนูก็เลยเตะเขาไปเลยทีหนึ่งต่อยเขาไปเลย แล้วเขาก็แบบร่วงลงไปกองที่พื้นเลยค่ะพ่อ
คุณต่อยเขาร่วงเลยเหรอ
ใช่ถึง
เงียบอยู่คนเดียวเลยอะ
โอเค0คะแนนทุกคน
เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆในย้อนไปนานมากสมัยมหาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่มีความหึงหวงมาก ค่ะแล้วก็ช่วงนั้นเป็นเหมือนแบบวัยหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะพ่อ ก็มีแฟนแล้วก็แฟนเนี่ยเหมือนหนีไปเที่ยวแล้วก็ไม่บอกเรา
ไอ้บ้า อย่างนี้ได้อย่างไร
ใช่แล้วเราก็โทรตามยิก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 เลยแล้วเขาไม่รับสาย
เดี๋ยวพี่บิว โอ้ไม่รับด้วยเอา
ไม่รับแล้วก็โมโหเป็นบ้ามากตอนนั้นค่ะพ่อเราก็เลยโทรหาเพื่อนเขาแทน ใช่เพื่อนเขารับสายค่ะ
ไปถามเพื่อนเขาว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนแล้วเพื่อนเขาก็แบบในสายก็เหมือนแบบเงียบไปแล้วก็มีความเสียงกระซิบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าแป๊บนึงนะบอกพาแป๊บนึงนะแล้วเขาก็เหมือนน่าจะเดินไปหาแฟนเปล่าแต่เขาลืมกดมิวค่ะพ่อ
โอ้ก็คือเราได้ยินเลยว่าคุยอะไรกัน
เราได้ยินหมด
ใช่บอกว่าเนี่ยพาวโทรมาเอาไงดี อีแฟนบอกอย่าไปบอกอย่าไปบอกว่าอยู่ที่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย วางไปเลยวางไปเลย
โอ้โหยิ่งบิ้วใหญ่เลยคราวนี้
โมโหมากพ่อตอนนั้นก็คือเหมือนแทบอยากจะปาโทรศัพท์ทิ้ง
อืม
แล้วก็โกรธเพื่อนคนนั้นไปตลอดตอนนี้ก็ยังไม่หายโกรธ
โอ้โห
โอ้ยโหดร้ายมาก
ใช่ พอเขาเที่ยวเสร็จอะไรเสร็จตี 2เขาก็แวะมาหาเราค่ะพ่อ ใช่แล้วเขาก็มาเคาะเคาะเคาะเปิดแล้วเขาก็เปิดเข้ามา ทีนี้เขาเห็นผู้ชายอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นแฟนของเพื่อนแล้วเขาก็โมโหมากว่าทำไมถึงพาผู้ชายขึ้นมาบนห้องอย่างนี้ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแล้วเขาก็ลากหนูออกไปแล้วก็คือพูดดังมากด่าทอเป็นเสียงดังคือ คนรอบห้องตรงนั้นอะออกมาหมดเลยรปภขึ้นมาหมดเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วเขาอะเริ่มแบบลงมือทุบเผา แต่เขาอะเมาใช่ไหมคะหนูก็เลยเตะเขาไปเลยทีหนึ่งต่อยเขาไปเลยแล้วเขาก็แบบร่วงลงไปกองที่พื้นเลยค่ะพ่อ
คุณต่อยเขาร่วงเลยเหรอ
ใช่ถือว่าเป็นการป้องกันตัวค่ะ
โอ้
แล้วเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องกับเพื่อนผู้ชายออกมาเคลียร์ไหม
เขาก็ออกมาค่ะพ่อ <laughs> แต่เขาก็งงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ก็พยายามจะแยกแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จะยังไงดี
ใช่ก็ไม่รู้จะยังไงดี
ก็ไม่รู้จะยังไงดีก็คือพิมพ์นั่นเองที่อยู่ในเหตุการณ์
เนี่ย
อ๋อคุณก็ไม่รู้จะยังไงดีอย่าเพิ่งออกไปอันตรายเขาทะเลาะกันไม่รู้ส่วนตัวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วตอนที่เขาเปิดผัวมาแล้วแฟนคุณอยู่ในนั้นอดีตแฟนนะอยู่ในนั้น
ค่ะ
คุณไม่รีบวิ่งออกมานี่แฟนหนูเองแฟนหนูเองอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เขาไม่ฟัง
เขาไม่ฟังเขาเหมือนเขาเมาเข้ามา
อ๋อบอกแล้ว
ใช่บอกแล้วค่ะ
อ๋อนั่นก็ควรล่วงไปอย่างนั้นแหละ
พ่อแต่ว่าหนูรู้สึกผิดมากที่หนูทำแบบนั้นลงไปเพราะว่าการเหมือนเป็นแฟนกันอ่ะไม่ควรที่จะลงไม้ลงมือกันที่สุด
ครับ
แต่เขาลงก่อน
เขาก็ลงก่อนแล้วก็คือป้องกันตัวไม่เหมือนกัน
ใช่นี่เขาเราไม่ได้เป็นคนทำเขาก่อนเขาทำเราก่อนอันนี้คือป้องกันตัวครับ
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
อันนี้ถูกต้องถ้าเขาทำเราก่อนคือไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะถ้าใครนะลงมือนะสมมติเป็นแฟนกันเป็นคนที่เรารักจำไว้เลยถ้าไปลงไม้ลงมือกันนะมันไม่จบที่ครั้งเดียว
ใช่ไหมคะ
มันไม่จบมันติดและยิ่งเมานะจะเป็นอย่างนี้ตลอดคือถ้าคนเมาแล้วชอบทำร้ายร่างกายเมาอีกกี่หนเขาก็จะทำร้ายร่างกายเรา
หนูก็เลยกลัวหนูก็เลยแบบ เลิกกับเขาไปดีกว่าเพราะอะไรหนูก็ทนได้ถึงแม้ว่าเขาจะแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อถ้าเขาลงมือลงไม้กับเราวันไหนหนูก็ไม่เอาเลย
ถูกต้องควรจะ
มันจะติดเป็นนิสัยจริงๆครับอันนี้ดูออก
เหมือนเมาแล้วปรึกษามุกอะไรเงี้ยก็ไม่เอา
ไอ้นี่คบได้ไอ้นี่ดูไม่อันตรายยังไงก็ได้เพราะว่ามันมาแล้วมันก็คือมันจะมีอาการเบื่อบ้าง รำคาญบ้างแต่เราต้องทนเพราะเป็นเพื่อน